สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Stockberry นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานในคลังสินค้านะครับใน Warehouse นะครับผมเริ่มต้นมานะครับผมก็จะเข้าสู่หน้า Login นะครับผมเป็นหน้าเข้าสู่ระบบนะครับผมเมื่อเราทำการกรอกชื่อนะครับกรอกรหัสผ่านไปนะครับผมแล้วก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบ จะ redirect นะครับมาที่หน้าแรกนะครับผม พอ redirect มาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีเมนูสต็อกนะครับผม ซึ่งสามารถดูได้ว่า ใน เมนูสต็อกนี่มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น วิเคราะห์ครับผม พอเป็นหน้าวิเคราะห์นะครับ ก็จะเป็นวิเคราะห์แบบรายวัน วิเคราะห์แบบรายเดือนนะครับผม แล้วก็หน้าประวัติก็จะเป็นประวัติการเพิ่มสินค้านะครับผมหรือขายสินค้าไปแล้ว นะครับ แล้วก็นี่เป็นหน้าตั้งค่านะครับ ผมสามารถปรับเอ่อ setting การตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นหน้าผู้ใช้นะครับผม เดี๋ยวผมไปดูที่หน้าสต็อกก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พอเข้ามาที่หน้าสต็อกนะครับผมก็จะมีปุ่มสีเขียวนะครับ ผมสามารถกด สแกน สินค้าได้นะครับ ผมสินค้าก็จะเข้ามานะครับผม แล้วก็ สามารถบันทึกได้นะครับ พอบันทึกปุ๊บก็สินค้าก็จะโผล่มานะครับ สินค้าที่เรา add ไปก็จะโผล่มานั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหมวดหมู่ นะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ขนมน้ำอัดลมเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็เครื่องเขียนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดหมวดหมู่เครื่องเขียนให้ดูนะครับ พอเข้ามาดูที่หมวดหมู่เครื่องเขียนก็จะไม่มีสินค้า เพราะว่าไม่ได้เพิ่มเข้าไปนั่นเองครับ ก็ มาดูที่หน้าวิเคราะห์กันบ้างนะครับผมก็จะเป็นหน้าวิเคราะห์รายวันกับหน้าวิเคราะห์รายเดือนนะครับผม ก็ เมื่อรวมกันนะครับหนึ่งเดือนก็จะรวมทั้งหมดในนี้นะครับ แล้วก็ หน้าประวัตินะครับผมสามารถดูได้ว่าเพิ่ม สินค้าลดสินค้าสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผม แล้วก็จะมีใบเสร็จก็สามารถปริ้นออกมาเป็น พี ดี เอฟ ได้นะครับ แล้วก็หน้าผู้ใช้นะครับ หน้าผู้ใช้ก็จะเป็น หน้าของ user พนักงานนะครับผมก็จะมีชื่อมีรหัสพนักงานมีเบอร์โทรนะครับผมแล้วก็สามารถออกจากระบบได้นะครับ แล้วก็ ตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นตั้งค่าให้แจ้งเตือนได้นะครับ สามารถ เปิดให้แจ้งเตือนได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ สามารถออกจากระบบได้ด้วยนะครับ ก็กดออกจากระบบไปก็จะเข้ามาหน้าเดิมนะครับผม ก็สำหรับการนำเสนอวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ